อืมที่ไม่
ท่านพิธีกร เพื่อนสมาชิกร่วมสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ วันนี้ดิฉันได้กลับมาพูดเรื่องราวประทับใจอีกครั้งหนึ่ง ความประทับใจของดิฉันก็คือเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ของดิฉันก็วนเวียนอยู่ที่ครอบครัวก็คือกงสีเหมือนเดิม กงสีที่ดิฉันเคยพบปะมาเนี่ย มันไม่ได้ประทับใจในทางที่ดีเท่าไหร่นะคะ ในความสัมพันธ์ในกงสีที่ดิฉันรู้สึกเนี่ย มันช่างมีแต่ความชิงดีชิงเด่น แข่งแย่ง มีแต่ริษยาริษยากันนะคะ อิจฉาริษยากัน ซึ่งตัวดิฉันเนี่ยเป็นสะใภ้เล็กก็จะถูกเต็มๆ อันนี้ดิฉันชินแล้วค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ดิฉันจะพูดในวันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่สามีค่ะ คุณแม่สามีของดิฉันไม่ใช่คนจีนนะคะ เป็นคนเมืองค่ะ ซึ่งปกติแล้วคนเมืองก็จะไม่ค่อยชอบคนไทยเท่าไหร่อยู่แล้ว ดิฉันเป็นคนเมืองก็จริงแต่พูดไทยค่ะ และนิสัยดิฉันคนผู้ใหญ่ก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มีความแข็งกระด้าง ดิฉันเป็นคนตรงๆ แล้วก็เป็นคนชอบคัดค้านนะคะ คืออะไรถ้ามันไม่ตรงไม่ถูกใจนะคะ ดิฉันก็จะเถียง ซึ่งคนผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ดิฉันต้องบอกว่าคุณแม่สามีดิฉันเนี่ย ท่านเกลียดดิฉันเลย ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ในบรรดาสะใภ้ทั้งหลายเนี่ยท่านเกลียดดิฉันที่สุด ท่านไม่เคยเรียกดิฉันดีๆ เหมือนอย่างกับคนอื่นเลยอ่อนหวาน ท่านเรียกดิฉันว่า อีทุกคำ คำว่าอี ดิฉันเป็นคนไทยไม่คุ้นกับภาษาเมือง ได้ยินทีไรมันก็ขัดหูทุกครั้งนะคะ แต่ดิฉันก็ไม่สนใจค่ะ เพราะดิฉันเป็นคนไม่สนใจใครอยู่แล้ว ก็คือเป็นคนที่แบบสนใจแต่ตัวเอง แล้วก็คนที่ดีกับดิฉันเท่านั้น คนที่ไม่ดีกับดิฉันเนี่ย ดิฉันก็ไม่สนใจค่ะ ซึ่งทำให้เป็นผลให้เกิดความบาดหมางมากมายเกิดขึ้น ซึ่งดิฉันก็รู้ตัวว่าดิฉันเป็นคนผิด จวบจนกระทั่งดิฉันเนี่ยอยู่มากับคุณแม่สามีเนี่ยค่ะ ร่วมยี่สิบหกปี ท่านแก่ลงมาก พอดิฉันไม่สนใจท่านเนี้ย พอหันไปมองอีกที โอ้ ท่านแก่ลงไปเยอะเลยค่ะ ท่านอ่อนแอ ท่านบอบบาง ดิฉันเกิดความสงสารขึ้นมา จวบจนกระทั่งท่านป่วยค่ะ ท่านป่วยแล้วท่านก็ติดเตียง สะใภ้ที่ท่านรักนักนักหนาเนี่ยนะคะ ไม่มีใครมาดูแลท่านเลยค่ะ แม้กระทั่งลูกสาวของท่านเอง ซึ่งไม่ค่อยปกตินัก แต่ว่าดิฉันด้วยความสงสาร ดิฉันก็จึงเข้าไปปฏิบัติท่าน ดูแลท่าน ในขณะที่ท่านไม่มีใคร ทนฟังเสียงที่ท่านร่ำร้องเรียกหาแต่สะใภ้ที่รักของท่าน แต่ว่าในจิตใจดิฉันเนี่ยก็พยายามอย่างที่สุดอะค่ะที่จะทำดีกับท่านดูแลท่านไม่ว่าจะเป็นการดูดเสลดหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแพมเพิร์สทำความสะอาดร่างกายทำทุกอย่างดิฉันเกิดความสงสารประทับใจท่านมากๆเลยจนกระทั่งวันหนึ่งท่านเนี่ยร่ำร้องจนหมดเสียงเลยท่านก็เลยเปลี่ยนใหม่ท่านหันมามองดิฉันค่ะแล้วท่านก็เรียกดิฉันว่าน้องนงนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ดิฉันได้ยินน้ำเสียงที่ดีๆจากจากคุณแม่สามีอะค่ะการที่ดิฉันอดทนทำทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ได้ว่าอยากจะได้เงินได้ทองหรือว่าได้มรดกอะไรของเขาเลยนะคะดิฉันทำเพราะว่าความสงสารแล้วพอดิฉันได้ยินคำนี้ดิฉันก็คุ้มมากๆเลยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดิฉันได้อดทนมาตลอดดิฉันจึงเล่าเรื่องประทับใจให้ท่านทราบว่าดิฉันซึ้งใจกับคำว่าน้องนงนี่มากที่สุดและท่านก็ยังได้มอบแหวนที่ท่านถอดออกจากนิ้วให้ดิฉันอีกรวมทั้งยังให้กระเป๋าที่แกถือใส่เงินด้วยทุกวันนี้ถ้าใครไปหาดิฉันนะคะที่ร้านจะเห็นว่าดิฉันวิ่งอยู่ตามร้านเนี่ยดิฉันจะมีกระเป๋าสะพายใส่เงินอยู่อันหนึ่งก็คืออันที่คุณแม่สามีดิฉันให้นี่แหละค่ะรักเพราะสงสารจริงๆค่ะ
ขอขอบคุณคุณภาวนาตรุวันพันธ์นะครับที่มาเล่าเรื่องประทับใจเป็นไงครับ รู้สึกเริ่มเริ่มมีคุกรุ่นนะคุกรุ่นนะเริ่มแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าดราม่าเริ่มดราม่านะผมว่าไม่ใช่นะคุณภาวนานี่ไม่ใช่เป็นคนแข็งนะภายในคุณอ่อนโยนมากไม่อย่างนั้นคุณจะไม่คิดที่จะดูแลแล้วก็ดูแลผู้ที่เป็นแม่สามีที่แบบมีกิริยาที่แบบต่อต้านหรือว่าไม่ชอบคุณมาตลอดจริงๆภายในคุณอ่อนโยนมากๆครับท่านต่อไปนะครับที่จะขึ้นพูดครับก็มีสองท่านนะท่านน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วนะครับขอเชิญคุณรพัฒสอนนิยโมสถครับมาพูดในชื่อเรื่องประชาธิปไตยที่ผลิบานขอเชิญครับ
สีส้มสีส้ม กราบเรียนท่านพิธีกรท่าน สมาชิกร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมิ้งประภัสสรนิยโมสถ ผู้ประสงค์ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง สังกัดพรรคก้าวไกลค่ะ หัวข้อเรื่องที่จะพูดในเรื่องของความประทับใจวันนี้คือ ประชาธิปไตย ที่ผลิบาน เมื่อพูดถึงการเมืองเราคงจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าจะทำการเมือง ก็จะต้องเป็นบ้านใหญ่ใจถึงมีเงิน และก็ต้องกล้าลงไปเล่นสกปรกเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้รับชัยชนะกลับมา แต่ของแบบนี้ ไม่ลองด้วยตัวเองไม่มีทางรู้หรอก ถูกต้องไหมคะ ดิฉันเองได้มีโอกาส ได้เสนอตัวเข้ามาเป็นผู้สมัครในนามสังกัดของพรรคก้าวไกล ตลอดระยะเวลาเกือบปีที่ได้ลงพื้นที่ในฐานะว่าที่ผู้สมัคร ได้รับ ความเมตตาเอ็นดูจากพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เป็นอย่างดี จนเมื่อเสียงปี่กลองฆ้องระฆังมันดังลั่นขึ้น การแข่งขันทางการเมืองมันรุนแรงค่ะ ดิฉันตกเป็นเป้านิ่งถูกโจมตีด้วยเกมการเมืองที่สกปรก ดิฉันถูกทำให้อับอายต่อหน้าสาธารณชนว่าดิฉันเป็นแค่เด็กเมื่อวันซืนไร้ประสบการณ์ทางการเมือง ดิฉันถูกกล่าวหาว่าดิฉันทำผิดกฎหมาย ว่าดิฉันซื้อสิทธิ์ให้คนขายเสียง ดิฉันถูกก่นด่านะคะ ว่าดิฉันอยู่สังกัดพรรคที่ มีความพยายามจะล้มล้างสถาบัน แต่สิ่งที่ทำให้ดิฉันเดินหน้าต่อไปได้ คือประชาชนค่ะ ในวันที่ดิฉันถูกคู่แข่งค่อนคอร์ด ว่าถึงขั้นต้องมาลงพื้นที่หาเสียงในงานประเพณีหมู่บ้านเลยเหรอ ยังไม่ทันที่ดิฉันจะได้อ้าปากโต้ตอบอะไรไป ก็มีเสียงของพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง เสียงกำแพงแก้วพูดขึ้นมาว่าตัวเองก็ลงสมัครเหมือนกันทำไมถึงมาพูดโจมตีคนอื่นแบบนี้ ในวันที่ดิฉันขึ้นรถแห่หาเสียง เสียงแหบเสียงแห้ง ก็ได้รับกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องที่วิ่งออกมาหน้าบ้านโบกมือทักทายให้กำลังใจกัน บ้างก็มาบอกให้จอดแล้วลงไปนั่งพักทานน้ำให้หายเหนื่อย แล้วค่อยไปลุยต่อ ในวันที่ดิฉันเดินลงตลาดแนะนำตัวกับพี่น้องประชาชน พ่อค้าแม่ขายในตลาดเดินมาตบไหล่ดิฉันเบาๆแล้วพูดกับดิฉันว่าสู้ต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้ มาขอแผ่นพับประชาสัมพันธ์จากดิฉันไป เพื่อไปช่วยเดินแจกให้ดิฉัน เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้ดิฉัน ในวันที่ดิฉันเหนื่อยคอตก จากการที่เดินถูกแดดแผดเผา ก็ได้เจอกับน้องๆเยาวชนที่มารอถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ เพื่อเอาไปช่วยประชาสัมพันธ์บนสื่อโซเชียล เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้ดิฉัน ความประทับใจทั้งหมดเหล่านี้ยังยังเทียบไม่ได้อะไรเลยกับที่ฉันไปเจอมานะคะ เป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเอง ล่าสุดเมื่อวานเพิ่งมีวิดีโอออกมา ป้ายดิฉันโดนพายุโหมกระหน่ำใส่ หักพังทลายลงหลายป้ายเลยค่ะ ก็มีน้องๆที่น่ารักไปซ่อมป้าย ไปคอยเช็ดถูป้ายให้สวยสะอาดอยู่เสมอ ความประทับใจเหล่านี้ไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียวเท่านั้นที่เจอ ผู้สมัครหลายพื้นที่ทั่วประเทศ หลายสังกัดพรรคก็ได้เจอความน่าประทับใจเหล่านี้ นี่เป็นข้อพิสูจน์ค่ะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านใหญ่ ไม่ต้องมีเงินทองล้นฟ้า เป็นแค่คนธรรมดา ก็มาลงการเมืองได้ มาเป็นหนึ่งทางเลือกให้กับประชาชนได้ พวกเราจะเห็นนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้น หนีไม่ได้เลย ก็ต้องบอกตรงนี้นะคะว่าพรรคก้าวไกลเราก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดค่ะ ในฐานะที่เรามีคนธรรมดาเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร ไปทำหน้าที่ในสภา ทำให้ตรงนี้มันเป็นความหวังให้กับประชาชนคนไทย ทำให้เขาตื่นตัวทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ ดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ใช้ปลายปากกาขีดเขียนอนาคตของประเทศไทย ไปพิสูจน์ค่ะว่าพรรคก้าวไกลเราทำให้ประชาธิปไตยมันออกดอก ออกผลผลิบานอย่างแท้จริง กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เบอร์ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สุดยอดสุดยอดต้องซ้อมไว้ก่อน
ขอขอบคุณคุณรพัฒน์สอนนิยโมสถนะครับ จะต้องมีข้างล่างไหม โฆษณาโดยรพัฒน์สอนข้างล่าง <laughs> ครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับบทที่สองของทั้งสองท่านนะครับ ที่มาเล่าเรื่องประทับใจครับ ต่อไปนะครับจะเป็นบทที่สามแล้วนะครับ บทที่สามไม่รู้จะเลือกเรื่องอะไรดีเนาะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ท่านท่านต่อไปนะครับที่จะขึ้นพูดแบบเตรียมตัวในบทที่สาม การสร้างโครงเรื่องครับ ขอเชิญคุณวสบเกตพันธ์ครับ ท่านจะมาพูดในชื่อเรื่องโควิด สิบเก้า ขอเชิญครับ
ท่านพิธีกร เพื่อนสมาชิกร่วมสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมเชื่อว่าทุกท่านณที่นี้คงจะทราบดีอยู่แล้ว ถึงโรคระบาดร้ายแรง ที่เกิดขึ้นในพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งโรคระบาดนี้คือโรคระบาดโคโรนาที่พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเรียกว่าโควิด สิบเก้า ซึ่งโรคระบาดร้ายแรงนี้ เป็นโรคระบาดที่ตื่นตระหนกกันอย่างมากในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโรคระบาดนี้ระบาดถึงขั้นร้ายแรงที่องค์การอนามัยโลกประกาศภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศ โดยโรคระบาดนี้แม้ปัจจุบันจะเป็นโรคระบาดที่ทุกคนอาจจะคุ้นชินและคิดว่ามันอาจจะหมดไปแล้วในประเทศแต่จริงๆแล้วปัจจุบันโรคระบาดนี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรา และมันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรารู้เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคระบาดแล้วเราหาวิธีการมาป้องกัน ซึ่งโรคระบาดโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้จุดเริ่มต้นมาจากนครอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย หูเปย ประเทศจีน ซึ่งโรคระบาดนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นเป็นโรคระบาดร้ายแรงที่ถึงถึงขั้นที่ว่าประชากรติดเชื้อกันอย่างรวดเร็วเนื่องจากนครอู่ฮั่นเป็นนครที่เป็นจุดศูนย์กลางของการขนส่งระหว่างประเทศจีน ซึ่งพอการติดเชื้อที่ผ่านผ่านเสมหะ ผ่านประชากรที่ที่แออัด พอติดเชื้อปุ๊บก็แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วจากนครอู่ฮั่นสู่ประเทศต่างๆที่ได้รับการขนส่งจากประเทศจีน โดยอาการของการแพร่ระบาดของโรคร้ายนี้จะจะมีอาการเวลาติดเชื้อจะมีอาการไอ แล้วก็บางบางท่านก็จะถึงขั้นไอที่แบบว่าเจ็บเจ็บท้อง แล้วก็ถ้าอาการรุนแรงถึงขั้นสุดก็คือจะเป็นภาวะที่ลงปอดครับ โดยโรคระบาดร้ายแรงนี้ มันเกิดจากการที่ เริ่ม เริ่มระบาดสู่ สู่ เป็น เป็นการเกิดโรคระบาดที่ไข้ ผ่านไข้หวัดใหญ่ ซึ่งมีอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่คือ มีการแพร่เชื้อ ผ่าน ละอองเสมหะ ไม่ว่าจะผ่านจาก การพูดคุยหรือการรับประทานอาหาร ไม่ว่าท่านจะเดิน อยู่ในห้างสรรพสินค้า ราวบันได หรือว่าแก้วน้ำที่เรากินอยู่ทุกวัน ถ้า เวลาเรากินอาหาร เราไม่กินร้อนช้อนกลาง มันก็อาจจะเป็นพาหะที่ทำให้ นำเชื้อเข้ามาสู่ร่างกายได้ครับ ซึ่ง โดยการ ที่เราจะป้องกันโรคเหล่านี้คือหนึ่ง เราควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเอง เมื่อเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราก็ควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอ และ อย่างที่พูดครับคือเราควรจะ กินร้อนช้อนกลาง และ เมื่อเราป้องกันแล้วตอนนี้ก็ยังมี วัคซีนที่สามารถลดอัตรา การติดเชื้อคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง แม้จะไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เราก็ควรจะตระหนักถึงว่าโรคร้ายเนี้ยมันเคย ฆ่าชีวิตของผู้คน และก็ ทำให้ผู้ติดเชื้อบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ซึ่ง มันจะดีกว่าไหมครับ ที่เราจะเป็นผู้ ป้องกันไม่ให้คนที่เรารักไม่ว่าจะเป็น ลูกหรือว่าพ่อแม่ของเรา ติดเชื้อนี้โดยการที่เรา ไม่เป็นพาหะนำเชื้อโรคเข้ามาสู่คนที่เรารัก
เกือบเลยเกือบเลย
ไฟแดงปุ๊บท่านหยุดทันทีนะฮะ <laughs> คุณประสงค์เป็นไงครับมาดนักวิชาการไหมตอนแรกดูแบบเล่นๆนะวันนี้มาแบบให้ความรู้ไหม บางคนท่านอาจจะว่าเอ้ยทำไมพูดทำไมโควิดสิบเก้าแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้ว มันอาจจะมีใช่ไหมโรคระบาดใหม่ๆใช่ไหมอาจารย์หลุยใช่ไหม อาจจะมีใหม่ๆหรือแบบเชื้อใหม่ๆขึ้นมาได้ หลักการในการป้องกันก็คิดว่าน่าจะคล้ายคลึงกันนะครับเราต้องระมัดระวังมากขึ้น ก็ตระหนกตระหนักแต่ไม่ตระหนกใช่ไหมครับแล้วก็ระมัดระวังอย่างดีครับ ท่านต่อไปที่จะขึ้นพูดนะครับ ท่านจะพูดในหัวข้อเรื่อง สวยได้ ไม่ต้องเสริมหน้าอกท่านยิ้มแล้วท่านรู้ชื่อนะครับขอเชิญคุณนวรัตน์นันตาวงศ์พูดในหัวข้อ สวยได้ไม่ต้องเสริมหน้าอกครับขอเชิญครับ
โอ้โห ท่านพิธีกร เพื่อนสมาชิกร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เพื่อนสมาชิกคะ หลายท่านน่าจะเคยได้รับเชิญไปร่วมในงานสังสรรค์ต่างๆ และก็มีบางเจ้าภาพบางงานที่อยากจะเจาะจงให้เพื่อนสมาชิกได้สวมใส่ชุดให้เข้ากับบรรยากาศภายในงาน บางท่านน่าจะเคยได้ระบุชุดราตรีที่สวมเปิดเปิดไหล่ เปิดด้านหลัง เปิดหน้าอก แล้วก็โชว์ไหล่ หลายท่านอาจจะคิดวิตกกังวลว่าจะหาชุดเสื้อชั้นในแบบไหนที่จะใส่เข้ากับชุดราตรีเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองดูดีแล้วก็สวยที่สุดในงานในวันนั้น จากอดีตการใส่เสื้อชั้นในไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ สมัยปู่ย่าตายายบางท่านก็อาจจะไม่เคยสวมใส่เลย ณ ปัจจุบันก็เป็นที่นิยมกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาการผลิตเสื้อชั้นในให้มีให้เลือกหลากหลายแบบ แล้วก็เป็นเทรนด์เป็นอ่าเป็นเทรนด์ตามแฟชั่น สามารถเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนใส่ได้บ่อยบ่อยขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ไม่จำเจ และในการเลือกเสื้อชั้นในในแต่ละแบบ ก็ต้องเลือกให้ถูกกับบุคลิกลักษณะตามวัยตามรูปร่างของตัวเอง เช่นวัยเด็ก ก็จะแนะนำประเภท first bra ที่จะที่จะเป็นแบบเสริมกึ่งเสื้อซับ เพราะว่าเด็กยังยังเป็นตัวน้อยๆอยู่ พอมาเริ่มมาเป็นเด็กโตขึ้น ก็จะแนะนำประเภทเสื้อชั้นในแบบมีโครง มีฟองน้ำบางๆ อ่าสำหรับเด็กๆ ก็ต้องฝึกผู้ปกครองก็ต้องฝึกให้เด็กเริ่มใส่เสื้อชั้นในแบบมีโครง เพราะว่าเด็กๆจะได้มีความคุ้นคุ้นชินในการใส่ และก็จะช่วยให้เด็กหน้าอกไม่หย่อนคล้อยค่ะ พอวัยวัยรุ่นโตขึ้น หรือเป็นวัยวัยรุ่นโตขึ้น คนที่ต้องการอยากเสริมหน้าอกให้มีหน้าอกที่สวย อยากได้หน้าอกที่ใหญ่ๆเหมือนเพื่อน ก็สามารถใช้เอ่อใช้เสื้อชั้นในแบบครึ่งเต้า เสริมฟองน้ำหนาๆหรือหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าทรงดุมๆนะคะ ก็ตัวนี้ถ้าใส่เข้าไปก็จะช่วยให้เสริมหน้าอกของท่านทั้งหลายให้มีหน้าอกที่ใหญ่สวยโดยไม่ต้องโดยไม่ต้องไปผ่าตัดทำศัลยกรรมได้เลยค่ะ ส่วน ท่านสมาชิกที่มีรูปร่างลักษณะเต้าเนื้อเต้าหน้าอกใหญ่ มีเนื้อด้านข้างเยอะ หน้าอกห่าง ก็จะแนะนำเสื้อชั้นในแบบทรงหยดน้ำ มีฟองน้ำแบบบาง แล้วก็มีโครงแถบด้านข้างสูงขึ้นมา สามถึงสี่ นิ้ว เพื่อที่จะช่วยให้ท่าน เวลาใส่จะจะได้ช่วยให้หน้าอกท่านชิด ยกกระชับชิด แล้วก็ด้านเนื้อด้านข้างของท่านก็จะเก็บ และเวลาท่านใส่สวมใส่เสื้อผ้า เนื้อด้านข้างของท่านก็จะเรียบแบน แล้วก็เต้าหน้าอกจะชิดสวยงามค่ะ ต่อมา ทางบริษัทผู้ผลิตหรือโรงงานก็ได้พัฒนาเสื้อชั้นในออกมาเป็นแบบบราซิลิโคน ซึ่งบราตัวนี้จะผลิตเป็นเหมือนกาวค่ะ เวลาใช้งานเราก็จะต้องทำความสะอาด ล้างคราบเหงื่อคราบแป้งให้แห้ง ไม่ทาครีมทาโลชั่น แล้วก็ดึงเทปพลาสติกออก กรวยเต้าซ้าย กรวยเต้าขวา แล้วก็ถึงติดตะขอบราแบบนี้เหมาะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่สวมใส่ชุดราตรีที่เป็นที่วิตกกังวลว่าจะเลือกใส่บราแบบไหนที่จะเข้ากับชุดราตรีได้ แล้วท่านก็สามารถใส่บราซิลิโคนแบบนี้เดินเข้างานไปอย่างสง่าผ่าเผยด้วยบุคลิกภาพที่มีหน้าอกที่สวยงามค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าใส่ บราเสื้อชั้นในที่มีสายแล้วสายจะหลุด แต่ถ้าเป็นบราซิลิโคนตัวนี้จะช่วยให้ท่านเกิดเกิดความมั่นใจได้ค่ะ แล้ว สมาชิกบางท่านถ้าติดปัญหาที่ว่าสวมใส่เสื้อชั้นในแล้วเกิดอาการ ยกยกไม่ขึ้นหรือว่าปวดมีอาการปวดไหล่ก็แนะนำบราที่เป็นบรา sport bra ค่ะ ที่เป็น บราตะขอติดด้านหลังค่ะ ถ้าใช้รุ่นนี้ก็จะก็จะช่วยให้ท่านลดอาการปวด โดยการที่สวมได้ค่ะ จากคำแนะนำเบื้องต้น บางท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเอง เหมาะกับ เหมาะเหมาะที่จะเลือกใช้เสื้อเสื้อชั้นในแบบไหน จากคำแนะนำที่ดิฉันได้กล่าวมา หลายท่าน น่าจะรู้แล้วว่าตัวเองเหมาะกับ วิธีการเลือกซื้อเสื้อชั้นในให้เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็เสริมบุคลิกให้ตัวเองได้ สุดท้ายนี้หลายท่านที่ อาจจะมีน้ำหนักตัวเยอะเกินหรือว่ามีเนื้อด้านข้างเยอะขึ้น จะต้องหาเสื้อชั้นในแบบใหม่ตัวใหม่ใส่ใช่ไหมคะ ดิฉันมีทริคแนะนำมาฝากก็คือ ท่านไม่ต้องไปไม่ต้องซื้อเสื้อชั้นในใหม่ค่ะ สามารถมีมันจะมีตัวต่อตะขอต่อด้านหลัง เพื่อให้ท่านขยายรอบอกของท่านได้ แล้วก็หวังว่าทุกท่านน่าจะมีบุคลิก และเลือกซื้อเสื้อชั้นในให้เหมาะสมกับบุคลิกของตัวเองได้ค่ะ